เอามะนาวมาเอามะนาวไขควงหนึ่งแท่งทุกคนเสียบตูดมะนาวลงไปที่หนีบกระดาษเอาถ่านมาใส่เอาอีกแท่งทำเหมือนกันแล้วก็เอาไปจ่อเหรียญทุกคนโอ้โหทุกคนเหรียญหมุนอย่างกับเวทมนต์ทุกคน
อะไร
ไปเจอคลิปใหม่
อ่ะคลิปอะไรอีกทุกวันขยันจัง
วันนี้เมียผมไม่อยู่นะฮะน้องผมมาถ่ายแทนพี่วูดดี้บอกว่าเราต้องเสียบมะนาวไว้ที่ไขควงนะฮะทุกคนมะนาวเด็ดมะนาวจากต้นเลยทุกคนคนเอามะนาวแล้วก็เสียบกับไขควงทุกคนไม่ใกล้กันไหมเอาที่หนีบกระดาษมาทุกคนแล้วก็หนีบอย่างนี้ทุกคนเราเอาถ่านนี้อันนี้ถ่านเพิ่งออกจากแพ็คทุกคนแล้วพอเวลาเราจ่อเหรียญมันจะแบบ ที่ว่ามันเป็นไปได้ไหม
แน่นอนแน่นอน
<laughs> น้องผมเชื่อผมทุกคนพลังงานอะไรบางอย่างทุกคนไอ้นี่คือมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากมันเป็นทฤษฎีบวกลบเคยเรียนวิทยาศาสตร์เปล่าทุกคนสาม สอง หนึ่งมา
Hello, darkness, my old friend.
มันเป็นทฤษฎีบวกลบ
หลังจากนี้พี่วุฒิจบเราจบกันพี่จบพี่จบ
แล้วไปไหนอะ
กลับบ้าน